นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำผู้บริหารมอบถุงปันน้ำใจแก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นำร่องโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมตลอดจนผู้บริหารเครือข่ายวัฒนธรรมข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมมอบถุงปันน้ำใจเครื่องอุปโภคบริโภคเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตามโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันโดยร่วมมือกับพลังบวรเครือข่ายวัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมชุมชนคุณธรรมกว่า สองหมื่น แห่งส่งต่อกำลังใจไปยังบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามทั้งกรุงเทพปริมณฑลและโรงพยาบาลทั่วประเทศ นายอิทธิพลคุณปลื้มกล่าวว่าโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ร่วมโครงการมี ยี่สิบ แห่งอาทิโรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานครโรงพยาบาลสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการและโรงพยาบาลธัญญารักษ์จังหวัดปทุมธานีเป็นต้นในส่วนภูมิภาคสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้เป็นตัวแทนร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานภาครัฐเอกชนและเครือข่ายนำถุงปันน้ำใจเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพจัดตั้งโรงทานจัดตั้งตู้ปันสุขช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า และส่งต่อกำลังใจไปยังบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศพร้อมจัดทำสื่อรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดและสื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ด้วย
สนับสนุนโดย
จานกองโตแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพราะมีน้ำยาล้างจาน ที พี ไอ Easy Clean โฉมใหม่ มีกลิ่นหอม ขจัดคราบมันได้อย่างหมดจด พร้อมถนอมมือ ด้วยส่วนผสม Essential Oil จากธรรมชาติ